ถ้าไม่อยากโชว์แก่ว่าสายตายาว โฟกัสไม่ดี ตาพร่า เห็นภาพซ้อน ต้องบริหารตานะคะ วันนี้มีท่าบริหารตาอีกท่าหนึ่งมาฝากนะคะ เพื่อนๆจะใช้นิ้วมือ หรือจะใช้อุปกรณ์เช่นปากกา หรือดินสอ หรือตะเกียบก็ได้ค่ะ จะถือดินสอหรือใช้นิ้วมือนะคะ ยืดไปให้สุดแขนค่ะ แล้วก็ให้อยู่ในระดับของสายตานะคะ มองที่ปลายนิ้วหรือปลายดินสอหรือปลายปากกานะคะ แล้วก็เคลื่อนมือนะคะ ให้เข้ามาใกล้กับตาของเราค่ะ ไปมาทั้งหมด 20 ครั้งนะคะ สามารถทำช้าๆได้ หรือทำจำนวนน้อยๆก่อนได้ แล้วค่อยเพิ่มจำนวนเพิ่มให้เป็น 20 ครั้งค่ะ
ทีนี้ถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาเห็นภาพซ้อนนะคะ วิธีทำจะคล้ายๆกันแต่จะต่างกันนิดนึงค่ะ เวลาเพื่อนๆเคลื่อนเข้ามานะคะ ให้เพ่งสายตาอยู่ที่ปลายปากกา เท่าที่ยังเห็นภาพเป็นหนึ่งภาพนะคะ ถ้าเกิดภาพเริ่มซ้อนกันเมื่อไหร่ให้หยุดแล้วยื่นมือออกกลับไปค่ะแล้วเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆทำนะคะ เปลี่ยน focus สายตา ให้เห็นภาพเป็นภาพเดียวค่ะ ตรงไหนที่เริ่มเป็นสองภาพนะคะ ให้หยุดแล้วยื่นมือออกไปค่ะ ค่อยๆเพิ่มระยะเอานะคะ ทำ 20 ครั้ง 3 เซตเช่นกันค่ะ ลองบริหารดูนะคะ